สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม มื้อนี้ครับผมกะได้มาตามแนวทางตัวเลขต่องวดเด้อครับ เป็นแนวทางตัวเลขของ พ่อนนทบุรีกับพ่อบางพีครับ สองสำนักนี้กะ บอกไว้แล้วเนาะครับว่าสองตัวมาหนึ่งตัว เข้าทั้งสองสำนักเลยครับ บ่มานำกันแต่ว่ามาคนละตัว พ่อบางพีมาสอง พ่อนนทบุรีมาสี่ครับ นี่แหละครับ กะอย่าเผลออย่าพลาดครับแนวทางตัวเลขผมเฮ็ดได้แป๊บเดียวออกมาแล้วครับท่านผู้ชม เลยมาตามต่องวดให้ เอฟ ซี ทางช่องด่วนๆเนาะครับ เดี๋ยวคลิปที่สองผมก็สิได้สรุปแนวทางตัวเลขว่าเซียนสำนักใด เลขเด่น เลขติดบนรางเขาแน่เดี๋ยวผมจะสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ เอา ตามกันต่อคลิปแรกด่วนๆซะก่อนเนาะครับพ่อพอยพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องมา เบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าเนาะครับ เขาพ่วมสีเขียวขึ้นมาครับ งามขนาดได้ครับแต่ละไฮนี่วัตดำครับ นี่แหละครับปีนี้ก็ ฝนฟ้าอากาศ สุดยอด แห้งแน่ครับปีนี้ อีกจักหน่อยก็สิตกคักกว่านี้ครับท่านผู้ชม อันนี้แค่ อ่าเรียกน้ำย่อยฝนได้ซื้อเนาะครับสดเชยไปครับ นี่แหละครับบรรยากาศกลับสู่ ธรรมชาติคืนมาอีกครั้งครับเริ่มนับหนึ่งไหมครับผม สู่กันต่อตามกันต่อเนาะครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขพร้อมกับบรรยากาศ ป่าหกหกนี่แหละครับท่านผู้ชม <laughs> ทางหน้านี่ก็สิบ่แม่นอ่าที่หนองแบงเด้อครับเป็นที่ของเขาเจ้าครับ ของหนองแบงก็สิมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แล้วก็ ให้อ้อยขึ้นไปเทิงๆพุ่นนะครับ ให้นี่พ่อใหญ่มาเฮ็ดเนาะครับตะกี้เนาะครับ เพิ่นก็เก็บเงินไว้จนฮอดมื้อนี้แหละครับท่านผู้ชม ให้อ้อยให้นี่ก็ แม่น้องแบงขายได้เก้าหมื่นกว่าครับท่านผู้ชม แต่ว่าตะกี้พ่อใหญ่ก็ เฮ็ดพากันเฮ็ดเนาะครับ ผู้นำใช้กับผู้น้อยๆนั่งอยู่หน้ารถ อีแต๊ก รถอีแตนมาแก่อ้อย เอามานำตลอดเนาะครับมา ลงทงลงไฮ่ ผู้นำใช้ก็นั่งเล่นทรายอยู่ ข้างป่าอ้อยแหละครับท่านผู้ชมตะกี้ครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดมาซุปี เก็บเงินมาเรื่อยๆครับ จั่งใด๋มาอัน เงิน ขายอ้อยได้มาแต่งหลานจ้อยเนาะครับท่านผู้ชม เอาบ่เป็นหยังครับ ผมก็สิสู้ต่อครับผม นี่แหละครับ คนเคยลำบากเหนื่อยมาก่อนเนาะครับ จากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่บ่มีหยังก็ดิ้นรนคือกันแหละครับ หาเงินจาก ไร่อ้อยไร่มันนี่แหละครับมาเลี้ยงหลานตะกี้เนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาตามกันต่อครับแนวทางตัวเลขพ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีครับ นี่แหละครับ ขอบคุณ พ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีครับ ที่นำข้อมูลหรือว่าตัวเลขเป็นสูตรมาให้อูนำไชยครับผมกะสิพัฒนาปรับปรุง เฮ็ดขึ้นไปเรื่อยๆครับ ผิดพลาดหม้องใดกะขออภัยทุกท่านครับผมนี่แหละครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฟ้าครึมๆแน่ครับท่านผู้ชมก็มีแดดออกจักหน่อยครับท่านผู้ชมแต่ว่าฟ้านี่ก็คือครึมมาตลอดครับ ฝนพร้อมสิตกตลอดเวลาครับ สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับอยากสนใจกาแฟติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวถ่ายคลิปผมกะสิ โฆษณาจักหน่อยครับ โฆษณาอ่าแป๊บเดียวครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ว่างๆหรือว่ายามมื้อแลงนี่แหละครับผมกะสิ ลองโฆษณาแล้วก็อัดคลิป บอกกับน้องออม เรื่องกาแฟแหละครับเราเอาลงถ่ายคลิปแต่ละคลิปเนาะครับเอา มักแบบใดก็คอมเมนต์มาได้ครับ ส่วนราคาครับเดี๋ยวผมจะบอกถ่ายคลิปครับท่านผู้ชม ราคากาแฟเดี๋ยวผมบอกให้ฟังเด้อครับ นี่แหละครับ เอา ถ้ามันผิดกฎก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าอ่ามีผู้ใหญ่ บางท่านเนาะครับเพิ่นบอกว่าถ้าบอกราคาไปช่องเฮาสิถูกปิดถูกแบน แม่นอยู่บ่ครับท่านผู้ชมจังใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับเอา ไปเบิ่งตัวเลขพ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีนำกันซะก่อนครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมงวดเก่าครับผมนี่แหละครับบนล่างนะครับ เลขดับสองสำนักเลขไม่มาด้วยกันงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสิบแปด นี่แหละครับเอาอูน้ำใช่กะตามกันต่อเนาะครับเพื่อให้ เอฟ ซี ทางช่อง ได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับนี่แหละครับงวดวันที่สิบหกงวดเก่าได้ครับ นี่แหละครับ เอาพิจารณา เบิ่งนำกันครับเพื่อได้โชคได้ลาภครับ ตามต่องวดได้ครับท่านผู้ชม งวดว่าหันเนาะครับพอบางพี่เพิ่นก็ได้ให้เก้าสองสองเก้าอูน้ำใช่ก็บอก เอฟ ซี แล้วด้วยครับว่า เลขบ่มานำกันแต่ว่ามาตัวหนึ่งครับนี่แหละครับก็เข้าตรงๆเข้าสอง ส่วนพอนนทบุรี ก็เข้าคือกันครับ นี่แหละครับ พอนนทบุรีก็เข้าคือกันเข้าเลขสี่ครับผม ต่อไปวันที่หนึ่งอ่าสิงหาคมเนาะครับ หนึ่งทับแปดทับหกสิบแปด กะสิได้มีแนวทางตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมเลขไม่มาด้วยกันอูน้ำชัยเพิ่งเฮ็ดเซ็ต สดๆร้อนๆครับผม เลขดับสองสำนักครับเลขไม่มาด้วยกันพ่อบางพีพ่อนนทบุรี พ่อบางพีได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ พ่อนนทบุรีได้สองสามสามสองครับ บนล่างเหมือนเดิมครับ แคปหน้าจอเอางวดเก่ากับงวดใหม่ได้เลยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆจากอ่า สองเซียนสองสำนักที่เพิ่นมอบหมายเอาสูตรให้ผม ได้เฮ็ดให้ลง เอฟ ซี ทางช่องครับ พอเพิ่นกะไปหาทำงานกันแล้วเนาะครับต้องดิ้นรนคือกันครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ผู้ ประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าเหลิงเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ผมก็ สิบ่มีเหลิงมีขึ้นมีลงเนาะครับชีวิต สุดท้ายแล้วก็ จบ ไปเป็นธรรมดานี่แหละครับบ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเลขดับสองสำนักครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปผมจะพาไปหา โฆษณากาแฟแป๊บหนึ่งครับพร้อมบอกราคาครับ กะขออภัยด้วยครับในความติดติดขัดขัดบางใดผมกะสิปรับปรุงแก้ไขไปครับผม นี่แหละครับ เลขดับสองสำนักหรือว่าเลขไม่มาด้วยกันครับหนึ่งสิงหา หกสิบแปดนี้ ขอให้ถูกโศกมันมานนำกันเด้อครับผมนี่แหละครับ ส่วนเลขพ่อใหญ่ล่อก็ได้อครับเพิ่นไปงานขาวดำเพิ่นไปหาเฮ็ดหม่องแก่ข้าว ซอยเขาเจ้าครับ เพิ่นก็เลยไปแต่เช้าเลยบ่ได้ตามครับเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับเลขสูตรเพิ่น เดี๋ยวคลิปสองผมก็สิสรุปแนวทางตัวเลขที่เพิ่นเขามีจักเซียนจักสำนัก เพื่อจะให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ตามกันต่องวดเนาะครับ นี่แหละครับผมบ่ผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับผมก็สิสู้อยู่ตรงนี้ครับบ่มีการเซาเฮ็ดเป็นเด็ดขาดครับ นี่แหละครับ เอา ไปเบิ่งหาถ่ายคลิปนำกันนะครับขออนุญาตโฆษณากาแฟจักหน่อยครับ กาแฟเพื่อสุขภาพครับผมนี่แหละครับ เอาครับท่านผู้ชมท้ายคลิปนี้ขออ่าโฆษณากาแฟเด้อครับฝากอุดหนุนให้อู๋นำไชยเด้อครับ นี่แหละครับกาแฟเพิ่นกะมาในรูปแบบเป็นกล่องแบบนี้ครับ อยู่ในนี้ก็สิมีประมาณยี่สิบ อ่าซองครับผม นี่แหละครับ เป็นกาแฟ มีส่วนผสมสี่สิบห้าชนิดครับผมก็มาสรุปคร่าวๆให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับผม นี่แหละครับ ส่วนประกอบกะนี่แหละครับตามนี้เลยครับท่านผู้ชมเยอะครับผม นี่แหละครับ นี่ก็สิมี วิธีการ รับประทานบอก ทุกอย่างครับผมมีรายละเอียดครับ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับกาแฟบำรุงสำเร็จรูปครับผม Daily Dean Coffee ครับผมนี่แหละครับ ค่ะ ซองในนี้เนาะครับ อู๋นำไชยก็เอามารีวิวให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับนี่ครับทางในนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่แหละครับ กล่อง กล่องนี้เนาะครับมีสี่สิบซองในนี้เพิ่นก็ให้อู๋นำไชยมาขาย สามร้อย ห้าสิบครับผม นี่แหละครับ ถ้าซื้อสองกล่องเนาะครับ มันจะเป็นเจ็ดร้อยเนาะครับ แต่ว่า สองกล่องลดเหลือเพียง หกร้อยห้าสิบ บาทครับผม นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับผม กาแฟ เดี๋ยวว่างๆผมจะรีวิวกับน้องออมอยู่เด้อครับ แต่ว่าสำหรับหญิงตั้งครรภ์หรือว่าสตรี รับประทานยังบ่ได้ครับผม เพราะว่าตั้งครรภ์เนาะครับ นี่แหละครับ ส่วนผสมก็มี ดีมีหลายครับผม นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งกันซะก่อนเนาะครับ นี่แหละครับท้ายคลิปนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรกับราคาให้ เอฟ ซี ทางช่อง ฟังนำกันอีกครับ นี่แหละครับ ถ้าบอกราคาไปแล้ว ช่องจิถูกแบนช่องถูกติดลบอยู่บ่ครับท่านผู้ชม อู๋นำไชยว่า ก็ บ่รู้คือกันเนาะครับ ผมก็ลองเบิ่งครับ คันถูกปิดก็เปิดใหม่แหละครับท่านผู้ชม ภาษาบอกราคาซื่อเนาะครับ กาแฟสำเร็จรูปเนาะครับ มีรสชาติกลมกล่อมครับผม เพิ่นก็บอกอู๋นำไชยมารีวิวตามนี้ครับ มีส่วนผสมกาแฟ นี่ครับรังนก แล้วก็ สารสกัดต่างๆครับผม บำรุงผิวพรรณบำรุงสายตาครับผม ช่วยควบคุมระดับไขมัน และลดน้ำตาลในเลือดครับผมนี่แหละครับ ช่วยชะลอความ เสื่อมของร่างกายครับผมนี่แหละครับผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับผม นี่ก็รีวิวเป็นครั้งแรกคนเดียวครับผม นี่แหละครับ สองกล่องแทนที่จะเจ็ดร้อยเนาะครับลดเหลือเพียง หกร้อยห้าสิบครับผม นี่แหละครับ ในนี้ผมก็เอากล่องอ่าซองกาแฟมารีวิวให้ เอฟ ซี ทางช่องครับก็สิเป็นประมาณนี้ครับ หารีวิวพลาดผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยด้วยครับคอมเมนต์มาได้ครับผม ราคาสามร้อยห้าสิบครับ นี่แหละครับถ่ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องถ่ายคู่กับน้องออมใหม่อยู่เด้อครับฝากอุดหนุนให้อู๋นำไชยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้สุขๆมั่นๆนำกันครับ ก็ สวัสดีครับ